สวัสดีครับผม Natsume Rikun นะครับผมเนาะผม จะมารีวิว บอทขายยศนะครับผมเนาะเป็นบอทขายยศนะครับ ก็คือบอทซื้อยศนะฮะเป็นบอทเอาไว้ ซื้อยศเติมเงินครับ ก็มีช่องทางให้เติมเงินก็นี่ครับช่องทางเติมเงินก็จะมีประมาณ4ช่องทางครับ ตอนนี้น่าจะเปิดให้ได้แค่3ช่องทางอยู่นะครับผมเนาะ เรามา setting กันก่อนโอเค วิธีการทำนะฮะเราต้องมีห้อง Discord ก่อนนะครับผมเนาะสร้างห้อง Discord ขึ้นมาก่อนนะครับเช่นผมตั้งว่า Natsume Rikun นะครับแบบนี้ Natsume Rikun พิมพ์ใหญ่พิมพ์เด็กไป แล้วก็เป็นแบบว่าแล้วแต่คุณผมพยายามว่า test แล้วกัน ประมาณนี้ test ประมาณนี้ปุ๊บสร้างไป โอเค เรียบร้อยปุ๊บสร้างเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็ให้ทำการ เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะเนี่ย www.rikung.com นะครับนี่ www หรือว่าพิมพ์คำว่า Rikun ก็ได้ครับ Rikun ภาษาไทยนะครับ Rikun นี่ Rikun คุงภาษาไทยนะครับ .com นะครับประมาณนี้นะครับ com นะครับ โอเค ครับเดี๋ยวผมเลยผมไม่ได้ จากนั้นเราทำการล็อกอินครับกดล็อกอินตรงนี้นะครับผมปุ๊บนี่ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เรากดอนุมัตินะครับ อนุญาต <laughs> นะครับปุ๊บรอสักครู่นะครับผมนี่ก็จะเด้งมาในหน้านี้นะครับผมก็ให้เรียก ห้องให้เรียก เซิร์ฟเวอร์Discord เราครับนี่เซิร์ฟเวอร์เราที่สร้างไปเมื่อกี้นี่เซิร์ฟเวอร์ test ครับนี่เรากดเชิญบอทเข้ามาก่อนครับผม เรียกห้องนะครับเรียกเป็นห้อง test นะครับผมโอเคแล้วกดต่อไปนะครับกดอนุญาตนะครับอันนี้ยืนยันบอท โอเค เรียบร้อยแล้วบอทเข้ามาในห้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคจากนั้นให้เข้ามาให้เรากด refresh หนึ่งรอบครับผมเนาะปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นว่าให้เข้าสู่ระบบนะครับผมนี่มาหน้านี้นะครับแล้วก็ให้มาที่หน้านี้นะครับผมนี่หน้านี้นะครับนี่จะเขียนว่าbuying rank นะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นระบบซื้อยศใน Discord ครับกดเข้ามาครับอันนี้จะเป็นการตั้งค่าร้านก่อนนะครับผมเนาะ แป๊บนึงมันเด้งมาหน้านี้เดี๋ยวผมยังไม่แก้ให้เดี๋ยวผมแก้ให้นะ โอเคปุ๊บ อันนี้ก็เราก็ต้องใส่เลขบัญชีธนาคารใส่อะไรไปนะครับนี่ตามนี้นะครับ อย่างเช่นมี wallet เบอร์บัญชีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ผมใส่ไปก่อนนะพยายามใส่ให้ถูกนะครับอันนี้ผมใส่มั่วไปก่อนชื่อนายอะไรก็ว่าไปนะครับนี่แค่สาธิตให้ดูนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้าไปที่หน้าเดิมนะครับนี่ปุ๊บก็จะมีให้ตั้งค่านะครับก็จะมีหัวข้อนะครับจะมีโชว์ให้ดูตรงนี้นะครับ แต่อย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องทำก็คือเราต้องสร้าง ยศขึ้นมาก่อนนะครับเข้ามาที่ดิสนะครับแล้วก็มาสร้างยศนะครับยศที่คุณต้องการจะให้สร้างนะครับก็มี บทบาทเพิ่มขึ้นไปนะครับเป็น ชื่อว่าอะไรดีเช่น สีอะไรสีที่ว่ายศ member นะครับก็เป็น member ไปนะ member ยศเป็น VIP ฮะ VIP VIP นะครับอันนี้ ซึ่งโอเค ติด VIP ปุ๊บเราสร้างอีกปุ๊บ แล้วก็เป็น VIP เป็น MVP MVP นะครับประมาณนี้นะครับโอเคสีแดง อีกอย่างหนึ่งครับผมคุณต้องให้ยศบอทเนี่ยอยู่ข้างบนยศที่คุณสร้างเสมอนะครับก็คือต้องให้ยศบอทเนี่ยให้อยู่ข้างบนยศที่สร้างนะครับครับอย่าให้มันต่ำกว่าครับต่ำกว่านี่จะไม่สามารถ add ยศให้ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาสร้างเสร็จแล้วจากนั้นเราก็มาทำให้คุณสร้างอีโมจิด้วยนะครับผมเนาะต้องเพิ่มอีโมจิไปด้วยนะครับสักอย่างก็ได้ครับอะไรสักอย่างก็ได้นะครับเช่นผมต้องการเพิ่มเป็นอีโมจิ เป็นรูปผึ้งแล้วกันนะนี่ผึ้ง โอเคผึ้งประมาณนี้ เรียบร้อยปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะเพิ่มสักกี่ตัวก็ได้นะครับแล้วมาเนี่ยเรามาสร้างร้านค้านะครับชื่อหัวข้อว่าอะไรนะครับร้านขายยศนะร้านขาย ร้าน ค้าขาย ยศ นี่สีอันนี้ตอนนี้สียังใช้ไม่ได้นะครับผมให้เรียกห้องอันนี้คือเป็นห้องเวลามีคนซื้อยศนะครับเวลามีคนซื้อยศเนี่ยมันจะแจ้งเตือนไปห้องนั้นนะครับให้เราเรียกไปห้องอื่นครับนะเรียกห้อง หรือสร้างห้องเพิ่มขึ้นมาก็ได้ครับสร้างห้องขึ้นมาว่าเป็นห้อง แจ้งเตือนนะครับซื้อยศ แนะนำให้สร้างขึ้นมาก่อนนะครับจะเพิ่งไปแจ้งเตือน ซื้อยศ โอเค แล้วปรับให้เห็นแค่เฉพาะ ตัวคุณเองก็พอนะครับให้แล้วก็ให้บอทเห็นด้วยนะครับ โอเคนะ โอเคจากนั้นเราก็ทำการ refresh หนึ่งรอบนะครับโอเคแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นมาห้องแจ้งเตือนยศนะครับแล้วก็สร้างนี้ใหม่นะครับร้านขา ซื้อ ยศนะครับ ดิสนะ ก่อนครับผมโอเค โอเคจากนี้ก็เป็นคำอธิบายนะกด เพื่อซื้อนะครับ แล้วแต่คุณจะเขียนว่าอะไรก็ได้ครับ ถ้าแล้วคุณก็ถ้าสามารถใส่เว้นวรรคก็สามารถใส่แบบนี้ได้นะครับนี่ใส่เป็นแบบเป็นเครื่องหมายเนี่ยขีดขีดสามอันนะฮะแล้วตามด้วยข้อความอะไรก็ได้อย่างเช่นแบบว่าประกาศนะครับ ไม่ใช่ประกาศต้องเป็นแบบว่า พบเจอ ปัญหา ให้แจ้ง แอดมินนะครับ อันนี้ปุ๊บ โอเคอันนี้นะครับโอเคแล้วก็ไปอย่างนี้ อันนี้แล้วก็ใส่รูปนะครับแล้วก็ใส่รูปด้วยนะครับอย่าลืมใส่รูปด้วยนะ แล้วกดบันทึกครับ เรียบร้อยแล้วนี่มันคือขึ้นแบบนี้ปุ๊บมันจะเด้งห้องขึ้นมาให้สร้างนี่เห็นไหมมันจะเป็นห้องนี้ครับนี่มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะไอ้ที่เราใส่จุด3จุดแบบนี้ ไม่ใช่3จุดเดี๋ยวเป็นขีดข้างบน3ขีดอ่ะมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะ ครับ โอเคทีนี้มันยังไม่มีอันนี้มันก็ยังเป็นว่างเปล่าแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้นะก็คือคุณต้อง กดนี้นี่เลือกช่องทางเงินเติมได้แล้ว เช็คยอดเงินโอเค ยังไม่ได้เราก็ทำการมาที่กดกลับมาตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ เป็นรายการสินค้านะครับผมแล้วเรากดเพิ่มไปนะครับแล้วเพิ่มชื่อยศนะฮะชื่ออะไรก็ได้แล้วคุณจะตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ เป็นยศ VP ซื้อยศ VP อ่ะ VIP นะครับแล้วแต่คุณจะตั้งชื่ออะไร VIP นะครับนั้นใส่ราคาไปสัก10 บาทนี่ก็ได้แล้วรายละเอียดก็เป็น ราคา ยศ เห็น เกือบเห็น ยศ เห็น ห้อง VIP เอาว่าไปแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนราคา เปลี่ยนราคาด้วยนะครับ เดี๋ยวผู้เล่นจะได้ไม่งงนะ10 บาท 10p ก็ได้แล้วจุดแล้วแต่10 บาท 10p อ่ะ10 บาท นี้นะครับ นี่นะครับโอเค ใส่จุดอย่างนี้ด้วยเลย แล้วก็เลือกยศนะครับให้เลือกเป็น VIP แล้วแต่คุณจะเลือกอันนี้จะมีอีโมจิตรงนี้นะอันนี้จะเป็นอีโมจินะถ้าคุณมีอีโมจิเยอะก็เรียกสักอันนะฮะอันนี้เป็นผึ้งนะโอเคกดตกลงไปฮะ ซึ่งโอเคเรียบร้อยแล้วนี่จะขึ้นแบบนี้ครับนี่ มีราคาเท่าไหร่โอเคแล้วก็เพิ่มอีกอันหนึ่งครับเป็น MVP นะครับ ราคาสัก20 บาทนะครับละเอียดก็เป็น ยศ เห็น ดิ เห็นทุกห้อง ราคา30 บาท20ดิ10 บาทนะประมาณนี้แล้วก็ใส่เป็นผมใส่นี้ด้วย โอเค แล้วก็เลือกยศ MVP นะครับเป็นผึ้งเหมือนเดิมโอเคปุ๊บลงปุ๊บพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เรากดอัปเดตสินค้านะครับปุ๊บ อัปเดตเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นี่เห็นไหม ก็จะมีให้เลือกเห็นไหมแบบนี้นะครับในเวลาซื้อก็ให้เราเติมเงินก่อนนะครับอย่างแรกนะครับเติมเงินก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถเรียกเติมได้นะครับน่าจะเป็นทั้ง2-3ช่องทางนะครับตอน True Wallet เนี่ย True Wallet QR Code เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับ รออนาคตนะครับ แล้วก็เช็คยอดเงินตรงนี้ครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับซึ่ง เราต้องเติมเงินก่อนนะถึงจะเช็คยอดเงินได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะตอนนี้ผมยังไม่มียศอะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน add เงินก่อนนะครับแป๊บนึง สักครู่นะ โอเค ไหนวะอยู่ไหนวะ โอเคผม add เงินได้แล้วนะฮะเนี่ยเราก็กดเช็คยอดเงินนะปุ๊บนี่ผมมีเงินอยู่ นี่นะครับยอดรวมๆโอเคแล้วกดซื้อยศครับอย่างเช่นผมจะซื้อยศ VIP นะครับกดซื้อไปปุ๊บ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับก็ใส่อะไรมั่วๆไปได้ฮะแต่ต้องใส่นะครับอันนี้แค่เอาไว้ขึ้นให้มันโชว์เฉยๆนะครับกดใส่อะไรไปได้นะครับจริงครับกดใส่ไปอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บปึ้งนี่มันก็เด้งขึ้นแบบนี้นะครับนี่คุณก็ได้ยศ VIP แล้วเห็นไหม เนี่ยยอดเงิน แล้วเงินก็จะลบเมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่ผมลืม <laughs> โอเคนี่มันก็ได้ยศมาแล้วนะครับแล้วนี่มันก็จะแจ้งเตือนนี่ว่าคุณนี้ได้ซื้อยศ VIP แล้วราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันคงเหลือประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับแล้วก็เนี่ยลองซื้อยศหนึ่งเช่นเป็นผมลืมบอกไปว่า นี่พอเรามีเงินอยู่ 9,300 บาทนะนี่ปุ๊บ พอเรากดซื้อยศหนึ่ง ซื้อยศนี้ แต่ว่าไปปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็มียศ MVP แล้วนะครับนี่เห็นไหมแล้วเงินเราก็เหลือ280 บาท โอเคผมลืมบอกไปว่าไอ้ห้องเนี้ยอย่าให้คนอื่นพิมพ์ได้นะครับให้ปรับเป็น ให้ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็ห้ามส่งข้อความนะครับ แล้วก็ปรับให้เห็น ประวัติการใช้งานด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนวะ นี่สามารถอ่านประวัติข้อความได้นะครับปรับอย่างนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวข้อความที่อันเนี้ย มันจะหายนะครับแล้วก็เวลานั้นเดี๋ยวผู้เล่นพิมพ์ถ้าห้องนี้ผู้เล่นพิมพ์ได้ก็จะมันจะเลื่อนข้อความนี้ขึ้นไปข้างบนครับโอเค ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมบอกไปว่าอันนี้ใช้งานฟรีนะครับผมนะถ้าท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาได้นะครับผม มีอะไรสอบถามก็สามารถเข้าดิสมาได้นะครับผมแล้วผมนี่ดิสผมก็เข้ามาได้เลยนะครับนี่ดิสผมนี่นะดิส นะ ดิสนี่โอเค นี่ก็ setting อะไรให้เรียบร้อยนะครับผม setting อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมนะโอเคแค่นี้นะครับผม ขอตัว อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับผมมา bye ครับผมเจอกันครับ